ศอะเจอพวกมะเขือเทศที่เป็นราชินีที่แคทบอก
ใช่มะเขือเทศราชินีค่ะ
ซื้อมาประมาณสองแพ็คอะมานั่งจิ้มกินจิ้มกิน
ค่ะแต่อร่อยนะคุณอร่อยแล้วก็มีคุณค่าถูกกว่าตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายด้วยนะคะหาซื้อง่ายด้วยนะคะล้างสะอาดสะอาดทานเพลินๆลดความอ้วนได้ด้วยไม่อยากจะเมาส์
ใช่ ใช
เพราะมีช่วงหนึ่งที่น้ำหนักแคทอาจจะขึ้นอะไรเงี้ยเมษารู้ไหมงดข้าวนะคะแต่เน้นทานมะเขือเทศจิ้มเกลือนี่แหละอร่อยและผิวสวยด้วยนะคะ
่ ผิวสวยเพราะว่าเขามีตัวสารที่ทำให้ผิวเราเปล่งปลั่งแล้วก็ผิวสด่ใสนั่นเอง
ใช ใช่ค่ะ
แล้วอีกสูตรหนึ่งแนะนำเลยว่าสำหรับท่านผู้ชมหรือตัวแคทเองก็ตาม ถ้าณวันนี้บางทีร่างกายเราเนี่ยเวลาอายุต่ำอายุสูงกว่า
ค่ะ
ยี่สิบห้า ปีเนี่ยจะไม่สามารถสร้างคอลลาเจนได้ดีเหมือนเด็กอายุแรกเกิดจนถึงอายุยี่สิบ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะแน่นอนค่ะ
แน่นอนในเรื่องของการคอลลาเจนเราจะ drop ถ้าสมมุติเราต้องหาคอลลาเจนมาดื่ม
ค่ะ
ให้เติมให้กับร่างกายเราเนี่ยเราควรทานคู่กับวิตามินซีเพื่อที่จะเข้าไปกระตุ้นให้คอลลาเจนเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีขึ้นนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ อ๋อต้องทานควบคู่กันอืม
ใช่คือ อ่านเยอะก็เมษาก็เป็นหนึ่งคนแหละที่ดูแลตัวเองก็จะบางช่วงไหนที่รู้สึกว่าพักผ่อนน้อยผิวเราเริ่มแบบไม่เปล่งปลั่ง
อ่าใช่ผิวกลางๆมันจะรู้สึกได้นะคุณผู้หญิงอะเนาะ
เราก็จะดื่ม ใช่อย่างบางทีเราแดดช่วงนี้แดดเมืองไทยต้องยอมรับว่ามันแรงมากอ่า
มา <laughs> ค่ะ
แล้วก็มีช่วงที่แบบบางทีอาจจะแบบปาร์ตี้เยอะไปหน่อย
ค่ะ
อ่ะมันก็จะทำให้ร่างกายเราผิวเราเหี่ยว
อุ้ยการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นตัวทำร้ายผิวของคุณผู้หญิงมากๆเลยนะคะเออใช่
เพราะว่าหนึ่งปาร์ตี้ปาร์ตี้เยอะแอลกอฮอล์ทำร้ายแล้วเนี่ย
อดนอนด้วย
มันอดนอนด้วยแล้วก็มันจะดึงในเรื่องของตัวน้ำในร่างกายเราไปใช้สูงมาก
ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะ
ทำให้ผิวเหี่ยวก็วันเนี้ยถ้าเกิดเราแบบอยากให้ผิวกลับมาเปล่งปลั่งอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะหาเป็นช่วงของตัวคอลลาเจน
ค่ะ ค่ะ
จะ ห้าพัน มิลลิกรัม หมื่นมิลลิกรัมก็ได้มาผสมน้ำไม่ไม่ก็คือทานพร้อมกับวิตามินซี
อืม กับวิตามินซีใช่ไหมคะ อ๋อ อ๋อใช่ใช่ค่ะ
มันจะทำให้คอลลาเจนสามารถทำหน้าที่หรือออกฤทธิ์ได้ดีกว่าการที่ทานคอลลาเจนเพียวๆอันนี้เป็นสูตรที่แบบไปค้นหามาแบบทำยังไงให้แบบรู้สึกว่าคอลลาเจนเห็นผลได้เต็มที่
โอ้โห รีบด่วนเลยนะคะคุณผู้หญิงที่รัก อ่าโอเคเลยนะคะ
นะ ไม่ต้องไปฉีดกันก็แค่ดื่มก็ได้ละหรือว่าอย่างบางท่านเนี่ยเมื่อก่อนน่ะจะทานคู่กับวิตามินซีที่เป็นตัวเป็นเม็ดแต่ณวันนี้เรามีน้ำก้านตองของเราเนี่ยก็เมษาก็จะเป็นกิน
ค่ะ ค่ะ ได้นะได้เหมือนกันอ่า
ได้ ใช่ก็กินคอลลาเจนหนึ่งแก้วตามด้วย
ค่ะ น้ำก้านตองสิคะ
ใช
อ่านอกจากผิวจะสวยด้วยน้ำก้านตองนี่ไม่มีอะไรที่ธรรมดาสุดยอดสมุนไพรที่เรารวมมาไว้ในขวดนะคะส่งตรงถึงบ้านของคุณนะคะ
่ อันนี้เป็นเคล็ดลับส่วนตัวที่เอามาบอกท่านผู้ชมว่าวันนี้เราสามารถทานคอลลาเจนควบคู่กับตัววิตามินซีแน่นอนผนวกกันสองอย่างทั้งตัวก้านตองดูแลในเรื่องของตัวสุขภาพผิวดีอยู่แล้ว
อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มีคอลลาเจนเติมเข้าไปอีกแน่นอนทำให้ยิ่งผิวของเราเนี่ยเหมือนคูณสองให้กับร่างกาย
ค่ะใช่ค่ะสุดยอดสมุนไพรไทยนะคะน้ำก้านตองของเราเนี่ยไม่อยากจะเมาส์เลยเมษาใครได้ดื่มแล้วก็ติดใจทุกคนรสชาติเหมือนน้ำผลไม้ทั่วๆไปเลยดื่มง่ายรสชาติมันจะหวานๆเปรี้ยวๆนะคะอ่า
ใช่ เอาง่ายๆเลยเคยดื่มน้ำ
น้ำอะไรคะ
อ่าน้ำมะเขือเทศไหม
โอ้ยน้ำมะเขือเทศดื่มยากกว่าก้านตองเยอะมากเออ
จะบอกว่าอย่างที่บอกแหละว่าอะไรก็ตามที่ใครบอกว่าดีใครบอกว่าเด็ด
ค่ะ ค่ะ
กินแล้วผิวสวย ดื่มแล้วผิวสวย
สรรหามาใช่ไหมคะ
เมษาลองมาหมดแล้ว
อ่าแล้วค้นพบว่าไงน้ำมะเขือเทศกับน้ำก้านตองต่างกันไหม
แล้ว ก็ เชื่อไหมว่าดูดครั้งแรกนะ ไม่อยากจะดูดให้หมดกล่องอะแบบรู้สึกไม่กินต่อได้ไหม
อ่า
คือไม่คือมันไม่ไหวจริงๆแต่ด้วยความที่แบบ
รสชาติมันจะเหมือนรสชาติปลากระป๋อง
ไม่
อืม
ต้องผิวดี
อ๋อโอเค
อ่ะ ก็ยอมดูดจนสุดท้ายพอมาเจอน้ำก้านตองของเรา ก็ก็ยังทานบ้างเป็นบางวันสำหรับตัวน้ำมะเขือเทศ
ค่ะ ค่ะ นะคะ
แต่หลักๆก็จะเป็นตัวน้ำก้านตองตอนเช้ากับอาหารเสริมตัวพวกคอลลาเจนหรือว่าเป็นพวกอย่างอื่นเสริมเข้าไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
แค่นี้เองวิธีการดูแลง่ายๆเลย
ค่ะ นะคะ จริงๆแล้วในส่วนของตัวน้ำก้านตองนะคะ นอกจาก คือมันเรียกว่าเป็นผลทางอ้อมก็ได้สำหรับการผิวพรรณเนาะ เพราะจริงๆหลักๆของก้านตองของเราที่อยากจะมาเล่าต่อเนี่ยนะคะ มันเน้นที่จะเข้าไปดูแลสุขภาพ เรียกว่าไปเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายของคุณผู้ชมทั้งหลายนะคะ แล้วก็ช่วยนะคะให้เม็ดเลือดขาวของเรานะคะทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ
แข็งแรง
ปรับสมดุลในร่างกายอย่างที่เขาบอกว่าหยินหยางนี่นะคะ ให้สมดุลนะคะ เมื่อร่างกายของเรามีภูมินะคะ โรคต่างๆก็ไม่สามารถมาทำร้ายอะไรเราได้นะคะใช่ค่ะนะคะ
ใช่ค่ะ
จริงๆวันนี้เนี่ยอยากจะแนะนำสูตรน้ำก้านตองนิดนึงแล้วกันเนาะเมษาว่าแต่ละสูตรมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเริ่มต้นเลยนะคะ สูตรแรกของเราก็คือสูตร Happy People Face นะคะ หรือเรียกง่ายๆก็คือสูตรดั้งเดิมนั่นเองนะคะ
อ่าตัวสูตรดั้งเดิมของเราจะมีตัวสมุนไพรอะไรหลักๆมั่งนะคะแคท
ค่ะ สมุนไพรนะคะ ในตัวก้านตองหลักๆของสูตร Happy People Face นะคะ อันดับแรกก็คือแน่นอนน้ำก้านต้องมีผักก้านตอง
อ่าข้าวตอง
ซึ่งผักก้านใช่เรียกหลายๆอย่างนะคะ ก็คือผักก้านตองคาวตองหรือภูคาวเนี่ยอันเดียวกันนะคะใช่นะคะ
ใช่
ต่อมาก็จะรวมมาก็คือสมอไทยนะคะ กระชายดำ มะขามป้อมนะคะ
สมออ่ะใช
องุ่นดำนะคะ
่
ก็นี่คือคือรวมเป็นสูตรแรก Happy People Face นะคะ เน้นที่จะช่วยดูแลช่วยต้านมะเร็งทุกๆอย่างเลยนะเมษาไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปอด มะเร็งต่อมไทรอยด์นะคะ หรือแม้กระทั่งมะเร็งปากมดลูกนะคะ รวมไปถึงช่วยที่จะรักษาอาการติดเชื้อในร่างกายได้ด้วยนะคะ
ใช่ อ่ะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้แคทพูดถึงตัวส่วนผสมของตัวที่เป็นอ่าของน้ำก้านตอง ก็จะมีพูดถึงตัวองุ่นดำด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อย่างองุ่นดำเนี่ยจริงๆแล้วอันนี้เอามาเสริมให้กับท่านผู้ชมนิดนึง นอกจากตัววิตามินซีนะคะ
ค่ะ
ก็คืออย่างตัวองุ่นดำเนี่ยรู้ไหมคะว่าองุ่นทั้งหมดเราจะมีทั้งหมดกี่สีคะแคท
ค่ะ องุ่นดำนะคะโทษค่ะองุ่นจริงๆจะมีทั้งหมดถ้าจำไม่ผิดจะมีสามสี
อ่า <laughs> สาม ใช่
อ่านะคะ จะมีสีเขียว สีค้ำม่วงหน่อย แล้วก็สีดำถูกไหมคะค่ะใช่ค่ะ
อ่าใช่ถูกต้องค่ะ แล้วรู้ไหมคะว่าองุ่นแต่ละสีเนี่ยมีสรรพคุณให้กับร่างกายเนี่ยในการคือว่าประโยชน์ให้กับร่างกายเนี่ยแตกต่างกัน
อ๋อ พอจะทราบมาบ้างนะคะ แต่ว่ายังไงนะวันนี้เราได้พูดถึงเรื่ององุ่นสามสีแล้วเนี่ย อยากจะให้เมษาเนาะช่วยเชิญแชร์กับแฟนๆรายการของช่อง สิบสาม ของเรานิดนึงแล้วกันว่าอะไรบ้าง
เนาะ ใช่ไหนๆก็พูดถึงวิตามินซีที่มีอยู่ในน้ำก้านตองแล้วก็อ่าแวบมาที่ตัวองุ่นดำของเราด้วยนิดนึงก็อย่างองุ่นสีเขียวเนี่ยจะอุดมไปด้วยในเรื่องของตัวสารพวกแบบ
อืม ใช่ ได้เลยค่ะ
อ่าพฤกษเคมีที่เขาเรียกกันนะคะซึ่งมีคุณสมบัติเนี่ยเป็นสารแบบเหมือน
ค่ะ
antioxidant
ค่ะ
ให้กับร่างกายของเรานั่นเองนะคะ
ค่ะ
หรือว่าเป็นตัวในเรื่องของตัวการที่จริงๆองุ่นเขียวเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการป้องกันมะเร็งลำไส้
อืม สุดยอดเลยค่ะ
ลำไส้ใหญ่ อ่าใช่หรือว่ามะเร็งกระเพาะปัสสาวะ
ค่ะ
นะคะ หรือว่าเป็นพวกมะเร็งพวกต่อมลูกหมาก
อ๋อ ค่ะ
มะเร็งเต้านมคือทุกอย่างที่เป็นพวกสารที่ก่อให้เกิดมะเร็ง
อ๋อ
จะช่วย anti ให้ แล้วก็ตัวองุ่นแดงที่เหมือนที่แคทบอกว่ามันจะเป็นกึ่งแดงกึ่ง
ค่ะ กึ่งใช่ใช่มันจะไม่เชิงแดงไม่เชิงดำนะ
ม่วง
มันจะออกม่วงๆนะ ค่ะ
ๆใช่ ตัวองุ่นแดงเนี่ยก็จะมีสารสำคัญก็คือจะเป็นสาร resveratrol นะคะ ตัวนี้จะมีคุณสมบัติช่วยในเรื่องของการป้องกันโรคหัวใจ
ค่ะ ค่ะ
อ่าโรคมะเร็ง
ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการชะลอวัยได้ดีทีเดียว
อือหือสุดยอดเลยชะลอวัย
อ่า ใช่อ่าทีนี้มาพูดถึงตัวองุ่นดำที่มีในน้ำก้านตองของเราดีกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ตัวองุ่นดำเนี่ยก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของการช่วยทำงานของหัวใจ แล้วก็หลอดเลือดหัวใจเนี่ยทำคือให้หลอดเลือดหัวใจของเราทำงานได้ดีขึ้น
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะว่ามันจะมีสารที่เป็นในเรื่องของการต่อต้านสารอนุมูลอิสระให้กับร่างกายของเรานั่นเองอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือพูดง่ายว่าสุดยอดขององุ่นดำแล้วอะ
อืม ก็คือตัวสุดยอดเลยใช่ไหมคะองุ่นดำเนาะ
ใช่แล้วเราก็เอามาสกัดไว้ให้ในน้ำก้านตองแล้วด้วย
นี่เลยนะคะ ใช่ ไม่ต้องไปหาซื้อนะคะ มีติดตู้เย็นไว้เลยสำหรับน้ำสมุนไพรก้านตองของเรานะคะ ช่วยส่งเสริมตรงนี้ได้สุขภาพแล้วก็ชะลอด้วย
ใช่ แล้วที่สำคัญในตัวองุ่นของเราเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าสารเฟลานอยด์
ค่ะ เฟวานอยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะตัวสารเฟลานอยด์เนี่ยจะมีทำหน้าที่เนี่ยเกี่ยวข้องกับร่างกายของเราอยู่แล้ว ก็คือช่วยในเรื่องของการ antioxidant ให้กับร่างกายของเราเนี่ยกำจัดของเสียออกไปนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ก็น่าตื่นเต้นดีนะคะสำหรับองุ่นสามสีนะคะ นี่เป็นความรู้ใหม่เลย ปกติจะเข้าใจมาตลอดว่าเออองุ่นดำมันก็คงอร่อยเหมือนกันและคุณค่านะคะ คุณประโยชน์ก็คงจะคล้ายๆกันใช
ก็คงเหมือนกันทั้งเขียวทั้งดำทั้ง่แดงแต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าตัวองุ่นเขียวก็จะช่วยในเรื่องของมะเร็งลำไส้หรือมะเร็งต่างๆอ่ะตัวองุ่นแดงก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของตัวที่เป็นแบบพวกต่อมลูกหมากอะไรต่างๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเรื่องของตัวอย่างองุ่นดำก็จะช่วยเรื่องของตัวหลอดเลือดหัวใจ
ใช่ค่ะ อ่าสุดยอดเลยเรื่องหัวใจนี่เป็นเรื่องอันตรายนะคะ เรื่องเกี่ยวกับหลอดเลือดนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ หากนะคะ ไม่สะดวกที่ต้องไปเดินหาซื้อในตลาดนี่เลยแนะนำตรงนี้เลย
บางทีบางช่วงองุ่นแพงมาก
ใช่ถูกต้อง
ช่วงช่วงช่วงไหว้ตรุษจีน
อ่าถูก
กิโลละประมาณสี่ร้อย
โอ้โห <laughs> อืม
สี่ร้อยบางทีเจ็ดร้อยอ่ะถ้าเป็นองุ่นพวกนำเข้าใช
ใช่ค่ะตามฤดูกาลอืมใช่นะคะ
่
ก็เมื่อกี้เมษาเราพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับองุ่นดำเนาะเรากลับมานิดนึงละกันนะคะ
กับองุ่นดำ
เมื่อสักครู่นี้เราแนะนำในส่วนของตัวสูตร Happy People Face ไปที่มันมีองุ่นดำใช่ไหมคะ เราก็เลยพาไปทำความรู้จักว่าองุ่นมันมีสามสี
สี อ่า
นะคะ แต่วันนี้
ผ่าไปนอกเรื่องนิดนึงพากลับเข้ามาใหม่อ่า
ใช่ค่ะ นะคะ แต่นิดนึงเนาะมันจะยังเหลือในสูตร Extra แล้วก็เรนโบนี่ที่ขออนุญาตแนะนำต่อเนื่องไปนิดนึงนะคะค่ะ
เนี่ย อ่าได้ก็อย่างตัวสูตรเอ็กต้าก็จะเป็นคือมีผักก้านตองมีสมอไทยมีทุกอย่างที่เหมือนตัวสูตร
ค่ะ
Happy People Face แต่ก็จะมีโดดเด่นในเรื่องของตัวที่เป็นผักเชียงดาตัวนี้ก็จะเป็นสุดยอดของการที่ฆ่าน้ำตาลหรือว่าช่วยบล็อกน้ำตาลให้กับร่างกายเหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานหรือว่าความดันนั่นเองคือพูดง่ายว่าถ้าเกิดเราเป็นเบาหวานหรือความดันแค่หนึ่งโรคเนี่ยโรคหัวใจถามหาโรคอื่นๆถามหาละเพราะหลอดเลือดของเรามันจะเริ่มตีบตันแตก
อ่าถูกต้อง สุดยอดสมุนไพรไทย ค่ะ ใช่ค่ะ แน่นอนเลย แล้วก็ตายถูกไหมคะค่ะ
จ้ะ ถูกต้องอันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบต้องการดูแลในเรื่องของตัวความดันเบาหวานโดยเฉพาะสำหรับตัวสูตรเอ็กต้านะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็ที่ขาดไม่ได้เหมือนกันสำหรับคุณผู้หญิงของเราก็จะเป็นสูตรเลโบนี่นะคะ
แน่นอนเลยค่ะ เรนโบนี่ค่ะ สีชมพูนี่นะคะใช่ค่ะ
ฟุ้งฟิ้งอ่า อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงที่ต้องการดูแลในเรื่องของตัวผิวพรรณหรือว่าสำหรับคุณผู้หญิงที่ในวัยที่หมดประจำเดือนแล้วนั่นเองนะคะเพราะว่าอย่างบางทีเนี่ยเวลาเราหมดประจำเดือนก็จะทำให้ผิวพรรณของเราไม่เปล่งปลั่งหรือว่าแบบบางทีเนี่ยเริ่มมีฝ้ากระถามหาวันนี้ตัวนี้ก็จะไปช่วยปรับเรื่องของตัวสมดุลหรือว่าโกรทฮอร์โมนเนี่ยให้ร่างกายของเราเนี่ยกลับมามีในเรื่องของตัวความสดใสอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ หรือว่าจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นวัยที่แบบหมดประจำเดือนก็ได้อย่างวัยรุ่นเราเราอย่างเนี้ยก็ทานได้เพราะว่าตัวเนี้ยบางคนเนี่ยเวลามีประจำเดือนจะปวดท้องประจำเดือนก็จะช่วยลดในเรื่องของอาการปวดท้องประจำเดือนได้ดีนั่นเองนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เมษามีกระซิบมาจากทางบ้านนิดนึงเลย
ว่า
ถามเข้ามาว่า เอ๊ะ แล้วคนที่ผ่าตัดล่ะคะ อ่าดื่มได้ไหม
ดื่มได้
อะไรอย่างเงี้ยอ่า
ดื่มได้ค่ะอันนี้เพียงแค่สมมุติว่าผ่าตัดเนี่ยคือพูดง่ายว่าอย่างบางทีเนี่ยเราออกจากห้องผ่าตัดอาจจะยังแบบอยู่ในคำสั่งของคุณหมอว่าอย่าเพิ่งดื่มนะ
ค่ะ ห้ามดื่มน้ำ
ห้ามดื่มน้ำแต่เมื่อไหร่ที่เราฟื้นตัวสามารถดื่มน้ำได้ปกติอันนี้ก็สามารถดื่มน้ำก้านตองของเราดูแลสุขภาพได้ปกติเหมือนกันเพราะว่าในน้ำก้านตองของเราก็จะมีสารที่ช่วยให้ลดการอักเสบของการ
ใช่ค่ะ ค่ะ อ่า ถูกต้อง
อ่าต่างของตัวอวัยวะต่างๆได้นะคะ
ใช่ค่ะรักษาการอักเสบต่างๆของร่างกายนั่นเองนะคะค่ะ
ใช่ นะคะแล้วก็โปรโมชั่นวันนี้เราก็มีมาให้เหมือนกันเพราะว่าในเมื่อทั้งสามสูตรเนี่ยร่างกายเราต้องการอยู่แล้ววัน
แน่นอนค่ะ
ใช่ก็วันนี้สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการจะไม่ว่าจะสั่งเป็นตัวสูตรเลโบนี่หรือว่า Happy People Face หรือว่า Extra ก็ตามเราก็มีโปรโมชั่นดีๆมาให้สมมติว่าสั่งสองขวดวันนี้มีอะไรให้คะแคท
หรือ Extra ค่ะ สั่งนะคะ น้ำสมุนไพร Happy People Face สูตรไหนก็ได้นะคะ ตั้งแต่ สอง ขวดนะคะ รับไปเลยแก้วน้ำนะคะ แก้วน้ำตรงกลางที่มีฝาปิดให้ด้วยนะคะ รักษาความสะอาดให้คุณด้วยนะคะ ส่วนนะคะ หากว่าสั่งน้ำสมุนไพรของเราตั้งแต่ สาม ขวดขึ้นไปนะคะ รับไปเลยนะคะ เซตถนอมอาหารทัพเปอร์แวร์สวยๆลายน่ารักมากๆเลยสีชมพู
สามขวด
นะคะ อ่า สามขวดนะคะ รับไปเลยซึ่ง หนึ่ง เซตก็จะมี สาม ชั้นไซส์ สาม ไซส์ด้วยนะคะ อันนี้ติดต่อเข้ามานะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดห้า ค่ะ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แปดสี่สี่ห้า นะคะ ขอย้ำเบอร์ช้าๆกันอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าหลายๆท่านนะคะ จดไม่ทันนะคะ ก็เป็นเบอร์ ศูนย์แปดห้า ค่ะ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
แปดสี่สี่ห้า นะคะ สินค้าของแถมของเรามีจำนวนจำกัดนะคะ รีบนิดนึง ถูกไหมคะ
เนาะ ก็บางทีเผื่อท่านผู้ชมบอกว่าเมื่อกี้เราคุยถึงวิตามินซีกันไปคุยถึงองุ่นดำกันไป
ค่ะ
แต่จะให้ไปนั่งหาซื้อวิตามินซีมาทาน หรือว่าซื้อองุ่นดำมาทาน ก็
ค่ะ
รู้สึกว่าต้องไปหลายที่อ่าลำบาก
ลำบากค่ะ
ก็วันนี้สามารถโทรมาสั่งตัว Happy People Face ของเราก็จะมีทั้งวิตามินซี ก็จะมีทั้งตัว
ค่ะ
องุ่นดำช่วย anti ในเรื่องของตัวมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระให้กับร่างกายของเรานั่นเองอะนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็สะดวกแล้วก็ ดูแลสุขภาพอย่างอื่นด้วย
ได้ใช่ก็คือไม่ใช่จะได้แค่เฉพาะวิตามินซีนะคะ ในน้ำสมุนไพรของเรานะคะ สามารถได้สารต่างๆที่มีประโยชน์เนี่ยไปดูแลส่วนต่างๆของร่างกายของคุณด้วยนะคะ สร้างภูมิคุ้มกันตั้งแต่วันนี้นะคะ หรือเขาเรียกอีกอย่างนึงว่าอะไรนะเมษารู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ทีหลังใช่นะคะ
อันนี้ดีกว่ารูงี้ทีหลัง
ก่อนที่ร่างกายของเราจะเป็นอะไรไปที่มันจะไม่สามารถแก้ไขอะไรทันนะคะ เริ่มต้นมาดูแลสุขภาพง่ายๆนะคะ ด้วยการดื่มดื่มน้ำสมุนไพรที่มีประโยชน์นะคะ ออกกำลังกายนะคะ นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะเพื่อเพื่อจะได้อยู่กับคนที่เรารักไปนานๆใช่
อ่าใช่ ไปนานๆก็คือพูดง่ายว่าอย่างบางทีเนี่ย ท่านผู้ชมบางท่านบอกว่า
ค่ะ
อุ๊ยทานโสมสุขภาพดีนู่นนี่นั่นขอบอกเลยค่ะท่านผู้ชมว่าณวันนี้ค่ะใน
ค่ะ
Happy People Face ของเราเนี่ย
อ่าใช
ก็คือ่โสมดีๆนี่เองเพราะมีกระชายดำสมอไทยที่เปรียบเสมือนโสม
โสมไทย
ถูกต้อง
โสมไทยราคาถูกแต่คุณภาพคับจอ
ครับ ครับขวดอ่าครับขวด
คับ คับขวดเลยดีกว่า <laughs> นะคะ หาซื้อนะคะโสมเนี่ยอาจจะหาซื้อลำบากและราคาแพงใช่นะ
ราคาสูง
กระชายดำดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะกระชายดำ
เมื่อเราเพิ่งอัปเดตให้กับท่านผู้ชม่ไม่รู้ว่าจะเป็นตอนเมื่ออ่าสัปดาห์ไหนนะคะ
ใช ใช่ที่เราเล่าให้ฟังเรื่อง
ว่าเป็นสุดยอดในเรื่องของตัวสมรรถภาพทางเพศได้ด้วยแล้วก็ช่วยดูแลในเรื่องของการคุณผู้ชายได้ดีด้วยไม่ต้องไปหาซื้อโสมให้ราคาแพง
อ่านะคะ คุณผู้ชายเนาะ ใช่ค่ะ อ่า
สามารถที่จะแบบคิดดูโสมหนึ่งกิโลหนึ่งหนึ่งหนึ่งกิโลอ่ะสามารถทาน
ค่ะ
Happy People Face ของเราได้ยกลังเหมือนกันนะ
โอ้โหนะคะ มาดื่มสมุนไพรไทยที่ราคาพอเพียงแต่คุณภาพนะคะ ที่จะดูแลสุขภาพของคุณเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วนะคะ ยังไงนะคะ ขอย้ำเบอร์กันอีกรอบนึงนะคะ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง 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 แปด สี่ สี่ ห้า นะคะ รีบโทรกันเข้ามานะคะ แคทเมษาและทีมงานของ Happy People Face รออยู่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวของแถมหมด
ของแถมมีจำกัดด้วย
ใช่เดี๋ยวของแถมหมดเนาะ
เนาะ นะคะ
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยววันนี้เวลาหมดลงแล้วก็เดี๋ยวยังไง
ใช่ค่ะ